สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง VR เกษตร Channel นะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราได้นำเป็ดอี้เลี้ยงนะคะ มาอยู่ในฟาร์มนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าวันแรกนี้เป็ดจะออกไข่หรือเปล่านะคะ และจะออกกี่ฟองนะคะ เป็ดที่เรารับมานะคะ เป็นเป็ดสาวนะคะ อายุประมาณ 8 เดือนนะคะ เป็นสายพันธุ์จากอุบลนะคะ อันนี้ทางฟาร์มเขาแจ้งมาแบบนี้นะคะ และจะบอกเลยว่าน้องเป็ดตัวใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากกว่าเป็ด เทศที่เราเห็นอยู่นะคะ และนี่ก็คือนะคะ ภายในพื้นที่ที่เป็ดอยู่กันนะคะ เมื่อกี้เราเห็นไข่หรือยังคะ ตอนเข้ามาครั้งแรกเรามองไม่เห็นไข่เลยนะคะ คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็ดกำลัง มาปรับตัวในฟาร์มเราไม่น่าจะไข่นะคะ แต่น้องก็ไข่ให้นะคะ นี่ไงคะ ไข่3ฟองใบใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะเก็บก่อนนะคะ นี่ ใหญ่ไหมคะ วางลงก่อนนะคะ ตะกร้านี้นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้หยิบมานะคะ เราก็ไปหยิบมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราเห็นว่ามีไข่แล้วนะคะ ใบที่2ค่ะ แล้วก็ใบที่3นะคะ สังเกตว่ารังเขาจะเปียกๆนะคะ เราก็ไม่ได้เตรียมพื้นที่ในการฟักให้เขาด้วยนะคะ เพราะไม่คิดว่าเขาจะฟักแล้ว เอ้ย จะออกไข่แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมฟางนะคะ แล้วก็เตรียมตะกร้ามาอีก2ใบนะคะ ไว้ให้น้องๆเขา น้องเป็ดเขาได้ฟัก ได้ออกไข่นะคะ รวมทั้งหมดเป็น3ใบค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอาหารของเป็ดนะคะ ก็จะมีรำละเอียดแล้วก็ อาหารเม็ดนะคะ หัวอาหารนะคะ เราใส่อย่างละถ้วยค่ะ น้องก็กินไม่หมดนะคะ ก็ยังอยู่ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ